สวัสดีครับผม ผมเสี่ยมวลอินเตอร์รายงานตัวกันพี่น้อง อ่าครับ รถดำจอดจักมือก่อน เช็ครถเกี่ยวครับ เกี่ยวหน้าปีมาจอดแล้วก็สิเช็คลงนาปังต่อพี่น้อง ครับ หม้องใดบ่ดีเฮ็ดครับ เช็ครถเกี่ยวต่อ เกี่ยวนาปังกัน นี่ครับเจ้านี่ออกเวลาโดนอยู่พี่น้อง แป๊บหนึ่งมันชั่วโมงนี่แหละครับเชื่อมต่อตัวนั้นมันกิน เดี๋ยวเขาสิออก เดี๋ยวข้าวจะออก ก่อนสิลงเกี่ยวก็ต้องเช็คทุกเที่ยนะครับพี่น้องเอ้ย ยามเกี่ยวสิบ่ได้ไปจอด โคก็จอดครับมื้อนี้ เกี่ยวข้าวแล้วจักมื้อสองมื้อก็ลงแมคโครต่อ อ่าทีมงานตุ๊ดๆเหรอ ภายในก็เตรียมไปครับเฮ็ดแล้วปีก่อน โซ่คอก็ดีเบิด คือบ่ใช้บล็อกหมุนแจ็คหมุนแก๊กไหมบล็อกแก๊ก เอ๊ะมีอยู่ในเสาเตาแก๊สนั่นแหมบล็อกไม้แหมบล็อกไม้พร้อม ไปเอามาบล็อกไม้น่ะ เตาแก๊สนั่นน่ะหมุนจุกๆเอาบัดเดียว นี่ออกเชื่อมข้างใน มื้ออื่นก็ลุยตัวเรา กับพัดลมบ่โดนบ่โดนแล้วก็แล้ว
บ่โดนเจ้าเทื่อแรกก็เลี้ยวแหม
มันเอาเข้าออกนี่ล่ะยากคัก ซั่วสิเอาออกได้ ไปลงไปเอาบล็อกอยู่เตาแก๊สอยู่ถังแก๊สนั่นมา เก่าแต่แจ๋วพี่น้องไทยเจริญ เก่าแต่แจ๋ว นี่ครับพัดลมออก เช็คของไม่พร้อม ออกตัวละจางนอกข้างในนั่น
แม่นบ่ล่ะบ่เอาก็แก๊กไปคันแข็งๆ
แล้วก็แก๊กมาคันเด้อ ใส่แล้วก็เก็บมันเสียอีกให้มันเสียพอ ซื้อมาสิบชุดก็พังเบิดคือเก่ามันเป็นหยังบุเนี่ยมันบ่บ่ดีปานใด ครับ
อืมแข็งแรง
ว่าหน้าต่อหน้าต่อ
บ่ปอกแป๊กมันได้ไหม บ่บ่ข้างหัว
ถ้าหมุนยามเอาออกมันค่อยง่าย
จาน เอาบอกง่ายมากูกันหน่อยลูกเท่
อ่าครับฝากติดตามคลิปต่อไปครับผม
เดมาเนี่ย
สวัสดีครับ
เห็นบ่